คุณจะผลิตสินค้าอะไรมาก็แล้วแต่ถ้าคุณขายไม่ได้ คุณไม่ต้องไปคิดไปฝันว่าคุณจะประสบความสำเร็จในการทำอาชีพ แต่ถ้าคุณทำสินค้าออกมาแล้ว คุณมีช่องทางการจำหน่าย คุณมีคนขายของที่เก่ง รับรองธุรกิจคุณไปโลด หัวใจสำคัญของการขายของอยู่ตรงไหน มันอยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ที่คุณเท่านั้นเอง เวลาที่ลูกค้าไปทานข้าวทานอาหารก็ให้มีน้ำเสิร์ฟบ้าง ไม่ใช่ว่าไปก็มีแต่ต้องซื้อน้ำซื้อน้ำแข็งนะครับ นี่คือสิ่งที่เราอยากได้จากผู้ให้บริการ ถามว่าทำไมผมถึงเล่าเรื่องนี้ เพราะนี่คือหัวใจสำคัญของการเป็นนักขายที่ดี ของการที่จะทำให้เรามีรายได้ที่มากในอนาคต แต่ทำไมคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในการขายของโดยส่วนใหญ่ ลองไปสิครับ ลองไปกินดูข้าวร้านนี้บางทีพูดเนี่ยประเภทคือเราอยากจะเดินออกจากร้านตั้งแต่สั่งแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงวัว ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ และช่องที่จะนำวิธีปฏิบัติวิธีการพัฒนาตัวเองมาบอกเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปเรื่องราวต่างๆ บอกเล่าถ่ายทอดออกไปทางช่อง YouTube นะครับ ก็มีท่านผู้ชมจำนวนมากได้แสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับ ก็มีความคิดเห็นหลายๆท่านที่อยากจะให้ผมช่วยแชร์ไอเดียว่าทำอย่างไรเราจะทำมาค้าขายได้ดีขึ้น เราจะทำอย่างไรที่เราจะมีความร่ำรวยความมั่งคั่งนะครับ วันนี้ผมจะถือโอกาสเอาประสบการณ์ผมมาแชร์เรื่องของการค้าขายว่าทำอย่างไรเราจะขายดีนะครับ เพราะเมื่อเราขายสินค้าได้ดี มันก็จะทำให้เรามีเงินจำนวนมาก และเงินนั้นก็จะส่งไปให้เราเกิดความร่ำรวยเกิดความมั่งคั่งนะครับ วันนี้ผมอยู่ท่ามกลางของ บรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำนะครับ เมื่อคืนฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก็มีละอองฝนลงมาบ้างนะครับ ผมจะรีบอัดคลิปและก็ถ่ายทอดเรื่องราวให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมช่วยคิดตามผมไปด้วยสำหรับการที่เราจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการขายสินค้า ในการที่จะทำธุรกิจ สิ่งสำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวเรานะครับ ผมฝากท่านผู้ชมกลับไปมองที่ตัวเราผมถามท่านผู้ชมครับว่าถ้าเราจะไปซื้อสินค้าที่ร้านใดร้านหนึ่ง หรือซื้อสินค้ากับใคร ท่านผู้ชมอยากจะไปร้านแบบไหน อยากจะให้คนขายของนิสัยอย่างไร ให้บริการเราอย่างไร ผมเชื่อว่าคำตอบมีอยู่ในใจแล้วครับ นั่นคือ เวลาที่ไปร้านนั้นอยากจะให้คนขาย หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาไพเราะสวัสดีค่ะขา มีน้ำเสียงที่ไพเราะนุ่ม รู้จักมีสัมมาคารวะ รู้จักไหว้ รู้จักมีรอยยิ้ม รู้จักขายสินค้าราคาย่อมเยา รู้จักแถมบ้าง มีน้ำใจให้กับคนไปซื้อ เวลาที่ลูกค้าไปทานข้าวทานอาหารก็ให้มีน้ำเสิร์ฟบ้าง ไม่ใช่ว่าไปก็มีแต่ต้องซื้อน้ำซื้อน้ำแข็งนะครับ นี่คือสิ่งที่เราอยากได้จากผู้ให้บริการ ถามว่าทำไมผมถึงเล่าเรื่องนี้ เพราะนี่คือหัวใจสำคัญของการเป็นนักขายที่ดี ของการที่จะทำให้เรามีรายได้ที่มากในอนาคต ท่านผู้ชมมีโอกาสได้มาฟังผม ซึ่งผมมีประสบการณ์ในการค้าขายมาตลอด และผมก็ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจมาแล้ว ท่านผู้ชมได้เจอของจริงๆนะครับ ได้เจอคนที่มีประสบการณ์ตรงทำไมผมถึงถ่ายทอดแบบนี้ คุณจะผลิตสินค้าอะไรมาก็แล้วแต่ถ้าคุณขายไม่ได้ คุณไม่ต้องไปคิดไปฝันว่าคุณจะประสบความสำเร็จในการทำอาชีพ แต่ถ้าคุณทำสินค้าออกมาแล้ว คุณมีช่องทางการจำหน่าย คุณมีคนขายของที่เก่ง รับรองธุรกิจคุณไปโลด หัวใจสำคัญของการขายของอยู่ตรงไหน มันอยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ที่คุณเท่านั้นเอง ถามว่าตอนแรกที่ผมบอกว่าเราอยากไปร้านแบบไหนนั่นแหละครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ตัวเราไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับใคร จิตใจของเราไม่เคยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้ใครเลย ไม่เคยมีน้ำใจ ค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัว ค่อนข้างที่จะอยากมีอยากได้คนเดียว ความเผื่อแผ่ให้กับผู้คนไม่มี รีบปรับปรุงนะครับ เอาคลิปผมไปพัฒนาเลย คนที่จะขายและประสบความสำเร็จมันต้องเป็นคนที่ให้คนอื่นก่อนเสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราถ่ายทอด เมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้กับลูกค้า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายิ้มให้เขา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดเพราะ นั่นแหละครับคือสิ่งที่ลูกค้าอยากได้จากคนขายของ และเขาจะกลับมาซื้อคุณ แต่ทำไมคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในการขายของโดยส่วนใหญ่ ลองไปสิครับ ลองไปกินดูข้าวร้านนี้บางทีพูดเนี่ยประเภทคือเราอยากจะเดินออกจากร้านตั้งแต่สั่งแล้วครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนเจอบรรยากาศแบบนี้ เวลาจะไปซื้อของร้านขายของชำที่ จะหยิบอะไรก็ถามเราจ้องมองเราขายสินค้าจะลดแลกแจกแถมยังแทบจะไม่เคยมีเลย คนส่วนใหญ่นะครับ คิดแต่จะอยากได้จากคนอื่น แต่การที่จะให้คนอื่นค่อนข้างน้อย นี่คือปัญหา แต่ตัวผมเองเวลาที่ผมทำธุรกิจ ผมเป็นประเภทคือขาดคุณไม่ว่าเอาหน้าไว้ก่อน ใครอยากได้อะไรเอาไปผมคิดแบบนี้นะครับ คนเราสุดท้ายแล้ว มันก็แค่กินให้อิ่มไม่ได้กินจนท้องแตกตายหรอกครับ เวลาที่ผมดูแลพนักงานก็เหมือนกันผมจะบอกทุกคนเสมอว่ากินไปเต็มที่ ไม่ว่าจะเหล้าเบียร์ไม่ว่าจะอาหารผมบอกทุกคนเลยครับกินไปเต็มที่กินให้อิ่มไปเลย มันไม่มีใครกินเหล้ากินเบียร์จนตัวเองตายหรอกครับแล้วมันไม่มีใครกินอาหารจนกระทั่งมันท้องแตกตายหรอกครับเจอมาแล้วครับผลสุดท้ายทุกคนมีความสุขทุกคนตั้งใจทำงาน เขาก็ออกไปทำงาน สร้างรายได้ให้กับบริษัทอย่างมากมาย เหมือนกันครับลูกค้าที่ผมดูแลอยู่ลูกค้าที่ผมขายของให้เวลาที่ผมไปเยี่ยมเวลาที่ผมไปพบหรือมีโอกาสได้เจอกัน ผมบอก ผมดูแลเต็มที่ไม่ต้องซีเรียสอะไรเพราะถือว่าหนึ่งเราเป็นพี่เป็นน้อง เราเป็นเพื่อนกันอย่ามองแค่ว่าเราเป็นคนซื้อของขายของกันถ้าใครก็ตามที่คิดจะทำธุรกิจกับผมหรือซื้อขายของกับผมอย่ามองว่าผมเป็นคนขายและอย่ามองว่าคุณเป็นคนซื้อแต่ให้คุณมองเลยว่าคุณเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นญาติผม เป็นคนที่ผมอยากคบค้าสมาคมด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมให้คุณผมไม่ได้ให้แค่ผมขายของให้คุณแต่ผมให้หัวใจที่ผมมีให้กับคุณผู้ชายคนนี้ให้ทุกสิ่งที่ทุกคนอยากได้ เพราะอะไรครับการที่คนอื่นมีความสุขจากการที่เราได้ให้บริการ นั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราควรที่จะให้เขาแต่เราไปรับเงินจากเขาเราอยากได้เงินจากเขาขอพูดแบบเสียงในฟิล์มนะครับแต่เราบริการโคตรห่วยเลยหรือเราบริการแบบบริการแค่ อยากจะได้เงินเขาแต่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราไม่ได้ให้เขาไปมันไม่มีประโยชน์ครับเวลาที่ลูกค้าซื้อของ ลูกค้าสัมผัสได้ถึงผู้ให้บริการ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ฟังผมอยู่ก็เข้าใจประเด็นนี้ เข้าใจอย่างไรครับเวลาเราไปเติมน้ำมันเวลาเราไปซื้อของเวลาเราไปกินข้าวเรามองสีหน้าแววตาคนให้บริการเรา เรารู้ไหมครับว่าคนเนี้ย มันนิสัยดีหรือไม่ดี ปากมันใช้ได้ไหมผมเชื่อว่าทุกคนดูออก บางครั้งเราสงสารเด็กมากที่มาให้บริการเราเราต้องให้ทิปให้อะไรเยอะแยะเลยกลับไปมากกว่าค่าข้าวที่เรากินซะอีกครับ เพราะอะไรเพราะเราสงสารเพราะเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลือเด็กคนนี้เพราะพฤติกรรมบริการน้ำใจที่เขามีให้กับเรา มันมากกว่าสิ่งที่เราจ่ายลงไปด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นสำหรับ คนที่อยากประสบความสำเร็จในการที่จะค้าขายนะครับ กลับไปมองตัวเองกลับไปพัฒนาตัวเอง ถ้าคุณสามารถที่จะเป็นผู้ให้คนอื่นได้โดยที่คุณไม่ต้องอิดออดไม่ต้องคิดอะไรมาก คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้คนอื่นไม่ได้หรือให้แบบมีเงื่อนไข ผมบอกเลยครับอย่าไปทำธุรกิจ ไปทำงานประจำกินเงินเดือนดีที่สุดครับเพราะในการทำธุรกิจ ลูกค้าเขาจะเห็นไส้เห็นพุงเห็นนิสัยของคุณสักวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยนใจและไม่ซื้อของคุณอีกผมบอกเลยครับ คลิปนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมจะได้สาระดีๆจากการที่ผมได้มาถ่ายทอด และผมก็ฝากท่านผู้ชม ช่วยเอาสิ่งที่ผมแนะนำกลับไปพัฒนาตัวเอง เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ และผมก็ฝากท่านผู้ชมช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง MANA SRICHAN ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ